โอเคมากนะครับสวัสดีผู้ชมท่านมาอัปเดตข่าวนิวคาสเซิลกับ NewsToon วันที่ 17 มีนาคม พรีวิวก่อนเกม นิวคาสเซิลจะบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คคืนวันพฤหัส ที่ 17 มีนา เข้าวันศุกร์ตอนประมาณ 02:45 นะครับ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตให้ฟังนะข่าวสโมสรทั่วๆไป นะครับใครเข้ามาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ NewsToon กันด้วยนะครับใครแฟนนิวคาสเซิลอย่าลืมกดกระดิ่ง อัปเดตข่าวมีอะไรก็จะได้เข้ามาอัปเดตกันที่นี่ สำหรับข่าวนิวคาสเซิลที่ NewsToon โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่หลายๆคน แล้วก็สื่อก็มองว่าเป็นทีม หนีตกชั้นเหมือนกันตอนนี้นะครับก็คือโอเคอันดับอาจจะ นิวคาสเซิลดีกว่า แต่ว่าเอเวอร์ตันก็แข่งตกค้างนะเพราะงั้น ประมาทไม่ได้นะครับอนาคตอาจจะพลิกแซงนิวคาสเซิลก็ได้ถ้าประมาท แล้วตอนนี้ก็คือก็ต้องมาดวลกันนะว่า ใครแข็งแกร่งกว่ากัน แล้วก็มีดราม่ามากมายนะนักเตะคนนี้ทำไมไม่ย้ายมาเพราะว่ากลัวตกชั้นอะไรพวกนี้ อ่ะนะครับเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวก่อน โดยเชียร์เลอร์บาร์นะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการทำการนะ ก็เห็นภาพจากเมืองนอกนะหลังจากที่มีข่าวว่า จะมีการเปลี่ยนชื่อมาเป็นเชียร์เลอร์บาร์อีกครั้งนะครับหลังจากมีการเทคโอเวอร์จากพวกกลุ่มทุนซาอุอามันดาสเตปลี่พี่น้องรูเบน แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังที่จะเสร็จสิ้นนะ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพทุกคนก็น่าจะเห็นละ โอเคต่อมากันที่ข่าวลือนะครับจากโกนะครับโดยเขาบอกว่ายานออฟลักนะฮะเป็นโกแอตเลติโกมาดริด ก็เป็นทีมเก่งจากลาลิก้าสเปนนะครับก็เหมือนจะเปิดโอกาสในการย้ายทีมในซัมเมอร์ 2022 หากว่าเขามีโอกาส ก็คือตามข่าวเขาบอกว่าเหมือนนิวคาสเซิลเนี่ย ทีมมหาเศรษฐีใหม่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะมองนักเตะรายนี้ไว้เช่นกันนะแต่ว่านิวคาสเซิลอยากจะได้ในค่าตัวที่เหมาะสมราคาเหมาะสมเท่านั้น และตามข่าวเขาบอกว่านักเตะยังอยากเล่นรายการ UCL อยู่ หากงั้นเนี่ยคือผมว่านิวคาสเซิลน่าจะค่อนข้างยาก อ่ะก็คือพวกทีม top 4ในพรีเมียร์ลีกจริงๆตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ผู้รักษาประตูนะครับก็คืออ่ะถ้าเป็นแมนซิตี้เอเดอร์ซอนโมราเลส ถ้าเป็นลิเวอร์พูลก็อลิสันเบเกอร์นะครับถ้าเป็น เชลซีก็เอดูอาร์ดเมนดี้นะครับถ้าเป็น แมนยู เป็น DKR นะครับอ่ะทางอาร์เซนอลก็เป็นแรมเดล ทางสเปอร์โยลิสแต่สเปอร์ก็ไม่น่าจะทุ่มแพง อ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่านี่เขามีข่าว มาเชื่อมโยงกับทีมนิวคาสเซิลด้วยก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟัง ต่อมานะครับก็เป็น นักข่าวของกาเซต้าชิลนะจริงๆก็มีภาพเปิดเผยในสโมสรแล้วนะครับ คือ คอลัมวิลสันกลับมาฝึกซ้อมเบาๆกับทีม Newcastle ละ แล้วก็ตอนนี้เหมือนตามข่าวเขาบอกว่าอยู่ที่โรงยิมสโมสร ในสัปดาห์นี้แล้วก็เหมือนกับนักเตะเนี่ยมีกำหนดการในการฝึกซ้อมในโรงยิมทั้งสัปดาห์ ก็คือตามข่าวบอกว่าเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาช่วยทีมให้ได้ในช่วง ฤดูกาลที่เหลือนะก็คือประมาณว่าเขามีกำหนดการแบบ อยากจะให้กลับมาก่อนจบฤดูกาลเนี่ยแต่ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแต่ว่า ดูจากรูปร่างของคอลัมวิลสันแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะปึกใช้ได้นะครับก็คือค่อนข้าง เตรียมความพร้อมค่อนข้างดีนะครับอีกคนนึงก็คือคนนี้ฮะ ไอซัคไฮเดนนะครับคนนี้ก็กลับมาซ้อมละ แต่ว่าคนที่ช่วยได้เนี่ยก็คือ วิลสันนะเพราะว่าเหมือนไอซัคไฮเดนเนี่ยจะไม่ได้มีชื่อ ในชื่อทะเบียนพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้ก็คือข่าว ต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นจากปากของ กุนซือทีมชาติสกอตแลนด์นะครับโดยตามข่าวเขาบอกว่าแลนด์ฟิเซอร์เนี่ย แข้งสกอตของ Newcastle นะช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีมากๆในยุคเอ็ดดี้ฮาว บอกว่า คือเหมือนตามข่าวเขาบอกว่ากุนซือสกอตเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อแลนด์เฟเซอร์ในการเรียกรับใช้ทีมชาตินะครับแม้ว่าฟอร์มนักเตะเนี่ย จะค่อนข้างดีมากกับ Newcastle บางคนก็บอกโหฟอร์มดีขนาดนี้ไม่เรียกรับใช้ทีมชาตินะครับ คือในมุมของ NewsToon ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียกรับใช้ทีมชาติ เพราะว่าจะได้เวลาในการพักผ่อนนะครับแล้วก็หากพักมากเกินไปก็ซ้อมกับทีม Newcastle ก็ได้ หากเกิดไปแล้วติดโควิดกลับมา หรือเจ็บกลับมามีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆกลับมาเนี่ยมัน ก็จะเสียหายนะครับอาจจะพลาดเกม2เกมเล่นไม่เต็มที่อะไรพวกนี้ผมว่า ไม่เรียกติดก็ไม่เป็นไรนะครับก็พักอยู่ที่ Newcastle นี่แหละนะครับทาง แลนด์เฟเซอร์ ต่อมาครับผมอันนี้เป็นโปรแกรมนะที่ผมลองไปดูนะครับเขาบอกว่า Newcastle กับเลสเตอร์เนี่ยจะเลื่อนไปแข่งวันอาทิตย์ที่17 เมษายนนะครับอีกก็คือเดือนหน้า แล้วก็ Newcastle นะครับจะเจอกับพาเลซก็เลื่อนไป20 เมษายนนะครับเหมือนจะเตะตอนดึกวันพุธ ก็น่าจะเตะคืนวันอังคารเข้าวันพุธนั่นแหละ อันนี้ก็คือตามข่าวนะก็สรุปให้ฟังคร่าวๆง่ายๆ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นโจไวท์นะครับอันนี้เป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย19เขาก็ต่อสัญญากับสโมสร Newcastle ไปอีก3ปี ก็คือจบฤดูกาล 2025 โดยโจไวท์เนี่ยยอมรับนะว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะในการสานต่ออนาคตของเขากับ แม็กพายนะครับก็คือ เชื่อแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยู่ที่นี่ต่อเนี่ยน่าจะมีอนาคตที่ Newcastle คือเราเขาก็เหมือนกับประมาณว่าอยากจะฝากอนาคตไว้ที่เนี่ยเพราะว่าสโมสรกำลังจะเติบโต อันนี้ก็คือโจไว้นะ นี่ก็มีภาพการฝึกซ้อมนะครับเนี่ยคนหล่อๆคนนี้ ก็มีเห็นไปวอร์มใน สนามเหมือนกันนะครับตอนที่ทีมแข่ง อ่ะโอเคนะครับ อ่ะต่อมากันที่ข่าวซื้อขายเป็นอันนี้เป็นข่าวลือนะวงเล็บข่าวลือนะครับ โดย โอโกไนจีเรียนะครับถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ เขาบอกว่าสื่อไนจีเรียสื่อเนี้ย บอกว่าโมเสสซีมอนนะครับเป็นตัวรุก ปีกซ้ายนะครับไนจีเรียของน้อง คนนี้ได้รับความสนใจ จากทีมเศรษฐีใหม่อย่าง Newcastle นะ ก็คือตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือปีกซ้าย ปีกขวากลางรุกนะเป็นตัวสร้างสรรค์เกม เอเย่นนักเตะเนี่ยก็เปิดเผยกับสื่อนะทำนองนี้นะประมาณว่า มีทีมในพรีเมียร์ลีกหลายๆทีมสนใจนะ แล้วก็นักเตะเนี่ยคือเหมือนกับเนื้อหอมมากๆแล้วก็ปีนี้ฟอร์มถือว่าน่าสนใจนะครับสูงประมาณ168แล้วก็อายุ26นะครับก็คือเหลือเวลาเหลือสัญญาประมาณ2ปี คือน้องเนี่ยซื้อมาประมาณ5ล้านยูโรนะครับค่าตัวประเมินเนี่ย คืออยู่ประมาณ9ล้านยูโรแต่เหมือนข่าวเขาก็เขียนแบบให้เว่อร์ๆไปประมาณว่า Newcastle เนี่ยสนใจแต่ว่าน้องเนี่ยยินดีจะขายนะถ้าเกิดว่า40ล้านมีการหยิบยื่นเข้ามา ฤดูกาลนี้3ประตู7แอสซิสต์กับทีมน้องก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้ แต่ไม่ได้ดีอะไรมาก แล้วก็นักเตะเนี่ยเหมือนจะเพิ่งมาเล่นดีในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับ โมเสสซีมอนนะ ถามว่าได้มาดีไหมก็น่าสนใจแต่ว่าราคาก็ต้องไม่แพงระดับ40ล้านตามข่าวอะ่ะ คือถ้าหากว่าแบบ9ล้าน10ล้านยูโรเงี้ย8ล้านปอนด์เนี้ยโอเคนะครับน่าสนใจอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าระดับ20ล้านอ่ะโอเคอาจจะต้องพิจารณาหน่อย ก็คือนักเตะก็ต้องมาแล้วปรับตัว แต่ถ้าเกิดว่า20ล้านขึ้นไปนี่ผมว่า ลองมอง choice อื่นดีกว่านะ ถ้า10ล้านนี่น่าลองนะครับลองเอามาแบบเป็นสำรองทีมอะ เอามาเป็นตัวแข่งของทีมอะประมาณว่าเกิดยาขอบมัลฟี่ฟอร์มตกเกิดแลนเฟเซอร์ฟอร์มตกแม็กซิแมงเล่นไม่ดีเงี้ย โมเสสซิมอนก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดว่าต้องมีการแข่ง แต่ว่า Newcastle ก็มีตังค์แล้วไม่จำเป็นต้อง ง้อเกรดนักเตะประมาณเกรด C บวก B ลบอ่ะผมว่า ลองมอง choice อื่นก่อนถ้าเกิดไม่ได้ก็ค่อยมามองคนนี้ก็ได้ แล้วก็ต่อมาครับผมนะครับอันนี้เป็นสื่ออิตาลีนะครับกาเซต้าเดโลสปอร์ต บอกว่า Newcastle เนี่ยยังไม่ปล่อยมือนะดีลสเวนบอตแมน ตามข่าวที่เขาทราบมานะครับเซนเตอร์ตัวเก่งชาวดัตช์วัย 22 ของทีมลิว มีข่าวลือมากมายนะครับว่า เอซีมิลานเนี่ยก็คือกำลังจะลงเอยกับนักเตะรายนี้ Newcastle เนี่ยเคยยื่น 29.3 ล้านปอนด์ในเดือนมกรานะครับแล้วก็อาร์มันดาสเตปลี่เนี่ย ก็เคยบอกเหมือนกันนะว่า Newcastle ของเขาเนี่ยชื่นชอบมากสเวนบอตแมนเนี่ย แล้วก็เขาอยากจะได้นักเตะคนนี้มาเป็นอนาคตของทีม แล้วก็ต้องการนักเตะที่มีค่าตัวที่เหมาะสมมีคุณภาพ แล้วก็ฤดูกาลหน้าพวกเขาอยากจะท้าทายพื้นที่ยุโรป อันนี้ก็คือตามข่าว กาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมนะครับก็จะเป็นข่าวที่ 9 แล้วแหม วันนี้สรุปข่าวรวดเร็วทันใจ โดยข่าวที่ 9 นะครับ The Sunday Mirror นะครับก็รายงานข่าวนะว่า มีทีมแชมเปี้ยนชิพ2ทีมนะครับให้ความสนใจ The White Gale กองหน้าสำรองนิวคาสเซิล โดยทีมแรกนะครับก็เป็น Nottingham Forest อีกทีมนึงก็เป็น West Bromwich Albion นะครับแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้ The White Gale เนี่ย ก็เป็นที่ต้องการของทีมในแชมเปี้ยนชิพเพราะว่าเป็นสำรองที่นิวคาสเซิล แล้วก็คาดว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะปล่อยนักเตะคนนี้ออกจากทีม และสตีฟ บรูซที่ตอนนี้รับงานอยู่ที่เวสต์บอมเนี่ยก็อยากได้เดวายเกลกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแล้วก็ตอนนี้ก็คุมเวสต์บอม แล้วเขาเคยเล่นที่เวสต์บอมที่แชมเปี้ยนชิพนี่ฟอร์มดีมาก แล้วฟอเรสต์ก็มีเป้าหมายอยากจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งก็อยากจะได้นักเตะคนนี้ เข้ามาร่วมทีมอยากได้มาล่าตาข่าย คือเดวายเกลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโอเคในพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่าที่แชมเปี้ยนชิพนี่ยิงระเบิดนะ นะครับก็ นั่นแหละตามนั้น ก็เหมาะกับการเล่นเป็นตัวท็อปของแชมเปี้ยนชิพอะแต่มาอยู่ในพรีเมียร์ลีกถ้าหากว่าเกิดคุณภาพไม่ได้ มันก็ต้องปล่อยนะครับแล้วยิ่งนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการที่จะท้าทายพื้นที่ ยุโรปด้วยนะครับเพราะงั้น อ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะเดอะไวเกล อ่ะต่อมากันที่นี่ครับผมนะครับความคิดเห็นของตำนานทีมนิวคาสเซิลนะครับอลันเชลเลอร์นะครับตำนานตลอดกาล เขาบอกนะว่าเขาไม่รู้นะครับว่าแดนเบิร์นเนี่ยเก่งแค่ไหน เบิร์นเนี่ยมีความสำคัญมากๆตั้งแต่ย้ายเข้ามาสู่นิวคาสเซิล แล้วก็ทำให้ฟาบินชา เป็นนักเตะที่ดีกว่าเดิม แดนเบิร์นกับฟาบินชาเนี่ยร่วมงานกันยอดเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะเบิร์นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขายอดเยี่ยมจริงๆ ตอนที่ผมดูไบรตันนะผมยอมรับนะว่าเขาเนี่ย ดูนักเตะหลายคน แต่ก็ไม่เคยคิดนะว่าแดนเบิร์นเนี่ยเก่งแค่ไหนก็คือไม่ง่ายว่าเหมือนกับไม่ได้คิดว่าเก่งขนาดนั้นนะ แล้วก็บอกว่าตอนที่ดูไปหลายๆคนรอบๆก็พยายามมองหลายๆด้านนะ นักเตะคนนี้มีดีอะไรคนนี้มีดีอะไรอะไรพวกนี้ แล้วก็พอเข้ามาสู่นิวคาสเซิลนะครับก็ทำให้ฟราเบนชาเนี่ยเก่งขึ้นมาก แล้วก็ชาเนี่ยดูมีความมั่นใจเยอะขึ้น แล้วก็ชัดเจนมากๆเป็นคนที่จัดระเบียบเกมรับได้ยอดเยี่ยมทำให้ทุกคนสามารถเล่นได้อิสระ รู้สึกว่าเกมรับของทีมอุ่นใจเมื่อมีเขา แล้วก็ยังพูดไปถึงนักเตะนิวคาสเซิลหลายๆคนนะอย่างเช่นโจลินตันเนี่ยบอกว่านี่เป็น หนึ่งในนักเตะที่พัฒนาได้ดีที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลย แล้วก็จอห์นโจเชวี่ก็ทำให้เห็นถึงคุณภาพที่เขามีอยู่ ว่าเขามีดีแค่ไหนฟราบินชาก็ดูเรียบๆแต่ว่าก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เฟเซอร์วิลล็อกก็กลับมาโชว์ฟอร์มทำประตูได้อีกครั้ง ทั้งหมดทั้งว่ามาเนี้ยคือเชลเลอร์เขา บอกว่าเขาให้เครดิตไปทางสตาฟโค้ชของ นิวคาสเซิลนะที่ดันศักยภาพนักเตะ ของนิวคาสเซิลออกมาได้นะครับก็คือพวก ลินตันพวกเชลวี่ฟราบินชาเฟรเซอร์วิลล็อก แล้วก็แดนเบิร์นฟราบินชาอะไรพวกนี้คือเหมือนกับให้เครดิตทุกคนในทีม ก็มีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมนะเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูก่อนเนาะก่อนที่จะ วิเคราะห์ก่อนเกมโอเคไหม ก็มีการปั่นจักรยานนะครับ เรียกความฟิตนะครับ ก็คือประมาณว่าออกกำลังกาย นะครับ ก็มีนักเตะหลายๆคนนะที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ฟอร์มกำลังมาเว้ย เกมเชลซีเกมก่อนทุกคนอาจจะเสียใจนะครับเฮ้ยแพ้ อะไรพวกนี้ไม่น่าแพ้เลยซึ่งในมุมผมก็มองว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าจะโดนท้ายเกม ซึ่งหลายๆคนก็ คิดคล้ายๆกันนะว่าเฮ้ยนิวคาสเซิ่ล สู้กับเชลซีได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ทำให้เชลซีลำบากขนาดนี้ ฤดูกาลหน้าถ้ามีนักเตะดีๆมากกว่านี้ มันจะโหดแค่ไหนถูกปะ คือตอนนี้คือนักเตะมาแค่5คน ก็ทำได้ขนาดนี้ อันนี้ก็ดูภาพบรรยากาศกันไป เฟเดริโก เฟอร์นันเดสนะครับก็อยู่ โอเคนะครับ ขาเป็นกล้ามๆเลยเว้ย คือ พอแบบดูเกมเชลซีนะผมรู้สึกว่าเฮ้ย เชลซีก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะเป็นทีมที่ต่อกรได้ยากแต่นิวคาสเซิลนี่ก็คือเหมือนกับประมาณว่าจะปราบเชลซีในวันนั้นแหละ แล้วทูเคิลเนี่ยโอ้โหตอนที่ชนะได้นี่คือแบบสะใจมากๆมันแปลว่า พวกเขาก็ยอมรับนะว่านิวคาสเซิลเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆตอนนี้ โอเคตอนนี้คือไม่ใช่ทีมลุ้นพื้นที่ UCL อ่ะ อนาคตก็ไม่แน่ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นทีมที่ดีขึ้นเยอะมากๆก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะถ้าเก็บได้ถึงประมาณ38แต้มนี่ก็น่าจะไม่ตกชั้นละ ตอนนี้ก็มีคะแนนอยู่เท่านี้ฮะ เดี๋ยวผม เปิดให้ดูนะเรื่องตารางคะแนน เนี่ยตอนนี้ก็คือนิวคาสเซิลที่28ที่14นะครับเกมที่28เกมที่แข่งเกมที่29มี31แต้มเพราะงั้นถ้าหากว่าเกิด ได้สัก7แต้มนี่ก็รอดปลอดภัยตกชั้นแน่ๆ นะครับส่วนเอเวอร์ตันที่แข่งด้วยเกมนี้แข่งน้อยกว่า2เกม แต่เขามีอยู่22แต้มถ้าเกิดว่าชนะอีก2เกมมีเพิ่มอีก6ก็เป็น28ก็ยังคะแนนน้อยกว่าเอเวอร์ตันอยู่ดีคะแนนก็ยังน้อยกว่านิวคาสเซิลอยู่ดี ซึ่ง เกมนี้อาจจะลำบากหน่อยตรงที่ว่าไปเยือนที่กูดิสันพาร์ค แล้ว เอเวอร์ตันเนี่ยด้วยการที่เจอกับนิวคาสเซิลพวกเขาก็ต้องการเก็บนิวคาสเซิลให้ได้เหมือนกัน เพราะว่านิวคาสเซิลก็เป็นคู่แข่งหนีตกชั้น นะครับ เจอกันเวลากี่โมงครับเนี่ยคืนวันพฤหัสเข้าวันศุกร์ วันที่17มีนานะครับตี 2:45 ก็คือวันที่17ปั๊บ เข้าวันที่18ตอนตี 2:45 นั่นแหละก็คือเวลาที่แข่งขันเผื่อบางคนแบบ ดูผิดวันนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แล้วก็ ผมก็ลองไปเช็คมาแล้วนะครับเรื่องสถิติ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ คืออันนี้พรีวิวก่อนเกมนะ โดย Newcastle เนี่ย เวลาเจอเอเวอร์ตันนะครับค่อนข้างถูกโฉลกมากๆ6เกมชนะ4เสมอ1แพ้1เล่นในบ้านนะครับโอกาสชนะมี เล่นในบ้านเอเวอร์ตันล่าสุดบุกชนะ แล้วก็ทาง เอเวอร์ตันเนี่ยคือฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ ก็คือ5เกมแพ้4เงี้ยมันก็ไม่ไหว ส่วน Newcastle นะครับล่าสุดแพ้เชลซีสมเหตุสมผล แล้วก็ฟอร์มก่อนหน้านี่โอ้โหนะครับไม่เสมอก็ชนะฟอร์มโหดมาก แล้วก็ ช่วงหลังมาเนี้ยได้รับคำชมจาก ทุกคนนะประมาณว่าแบบโหดีขึ้นมาขนาดนี้เลยเหรอ Newcastle ไม่แพ้ตั้ง 7-8 เกมติด อันนี้ก็คือนี่ครับ ถามว่าเอเวอร์ตันเนี่ยข้อโดดเด่นคืออะไรนะครับก็คือเหมือนกับ เป็นทีมที่มีการยืนตำแหน่งในเกมรุกที่ดีนะเวลาเข้าทำ แต่ว่าข้อที่แบบเป็นข้อที่ไม่ค่อยดีก็คือครองบอล ขึ้นเกมไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จบสกอร์ไม่คม โอกาสเปลือง บางทีป้องกันลูกแทงทะลุช่องได้ไม่ค่อยดีนะครับลูกกลางอากาศก็ป้องกันไม่ดีแล้วนักเตะชอบผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยคะแนนถ้าเอาแบบเว็บนอกนะเขาบอกว่าแม็กซิแมงเป็น Man of the Match นะครับ ก็คือคะแนนเนี่ยอาจจะ 8.4 อ่ะแต่ว่าแม็กซิแมงนี่เลี้ยงผ่านคู่แข่งนี้10 ครั้ง เยอะสุดนะครับเยอะสุด ส่วนประตูเนี่ย ก็คือตอนแรกโดนยิงนำก่อนนะครับแล้วก็พลิกชนะ 3-1 นะครับโฮเกตโอนโกลนะครับแล้วก็เฟรเซอร์กับทิปเปียนะครับก็มายิงประตูเพิ่มแล้วก็ชนะ อันนี้ก็คือ เกมก่อนนะครับอ่ะมาดูกันที่ แมตช์ที่เว็บนอกเขาคาดการณ์ดีกว่า เอเวอร์ตัน Newcastle นะครับเดี๋ยวให้เอเวอร์ตันก่อนเดี๋ยวพรีวิวเอเวอร์ตันก่อน เอเวอร์ตันเนี่ยระบบแฟรงค์แลมพาร์ดน่าจะใช้เป็น 4-2-3-1 นะครับเฝ้าเสาโดยพิกฟอร์ดนะครับ แล้วก็หลังก็จะเป็นเชมัสโคแมนพวกไมโคเลนโกไมเคิลคีนเมสันโฮเกต แล้วก็ตรงกลางคู่นะครับเป็นดูคูเล่กับอารันกลางรุกเป็น เดเลอาลี่นะครับปีกซ้ายเป็นริชาริซอน ปีกขวาเป็นแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็หน้าเป้าเป็นโดมินิกคาร์เบิร์ตเลวิน มาดูกันที่ Newcastle นะครับ Newcastle เนี่ยเขาบอกว่าเฝ้าเสาน่าจะเป็นดูบราฟกา หลังนะครับแมตต์ทาร์เก็ตแดนเบิร์นโอ้ร่วมงานกันดีมาก แล้วก็ฟราบินชา ทางเอมิลคลาสนะครับกลาง3ก็เป็น โจลินตันเป็นจอห์นโจเชวี่ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชอลองสตาฟ อีกคนนึงก็คงจะเป็นบูโน่กีมาเลสนะครับ ส่วนตัวรุกนะครับยาขอบมัลฟี่แม็กซิแมงขนาบซ้ายขวาแล้วก็คริสวูดค้ำหน้าเป้า อ่ะอันนี้คือเว็บนอกเขามองนะ ไฮเดน เลวิส คลาร์กพวกนี้ลงไม่ได้ไม่มีชื่อ วิลล็อกเชวี่ต้องรอดูความฟิตนะครับที่เปียวิลสันลงไม่ได้แน่ๆ โจลิงตันกับเฟอร์นันเดสก็ต้องรอดูความฟิตนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับคนที่ลงไม่ได้แน่ๆนะครับ เยลี่มีน่ากองหลังตัวใหญ่นะวันนี้ก็เจ็บฟราบินเดลเจ็บทอมเดวิสกองกลางเจ็บ ทางจอห์นโจเคนนี่อันนี้ใบแดง โดมินิกคาเวิร์ดเลวิน ต้องรอดูความฟิตด้วยนะถึงแม้ว่า แมปนอกเขาจะให้ลงได้ แล้วก็ชิกุสันนะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชิกูสันแต่ถ้าเป็นแบบ ตาอะไรเอ่ยเนี่ยคือถ้าไม่โควิดก็ต้องมีติดอะไรบางอย่างนะ อ่ะเว็บนอกเขาว่าไงครับเนี่ยเขาว่า Newcastle น่าจะชนะ 2-1 ประมาณ 1-2 2-1 อะไรพวกนี้น่าจะบุกชนะได้ ส่วนตัวผมนะ NewsToon มองว่า Newcastle เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสแหละ แต่ว่า มันจะง่ายขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้น่าคิดมาก คือเอเวอร์ตันเนี่ย คือเข้าใจแหละว่าเป็นทีมที่ ไม่ได้แย่นะครับแต่ว่านักเตะที่เขามีเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่แค่ปีนี้คือแบบฟอร์มออกทะเลมากๆถามว่ายกเว้นแผนที่ว่ามาเนี้ย4-2-3-1 เนี่ยมีโอกาสจะเป็นแผนอื่นไหม อาจจะเป็น 4-2-2 ก็ได้นะครับคุมกลางโดยดูคูเล่กับอารันนะอาจจะเป็นอีกคนนึงก็เป็น อันเดโกเมสอะไรพวกนี้3คนนี้น่าจะได้ลง2ใน3แล้วก็ตัวลุกนะครับก็อาจจะเป็นเดลี่อาลี่จับคู่กับดอนนี่ฟานเดอร์บีก็ได้ แล้วก็หน้าเป้านะครับโดมินิกคาเวอร์เลวินหน้าปีกอาจจะเป็นดิชาลิสันอะไรพวกนี้ ส่วน Newcastle ช่วงหลังใช้ระบบ 4-3 ก็เป็นระบบเก่งอยู่แล้วเนาะ คือถ้าไม่นับแบบเกมล่าสุดที่เจอกับ เชลซีที่ต้องจำใจต้องใช้หลัง3เพราะว่าเชลซีเกมลุกโหดมากนะโอกาสที่จะโดนก็ยะ ก็มีโอกาสสูงฮะ แล้วเกมนี้ ผมว่านะ อันนี้คือแล้วแต่มุมมองนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่าคิดเห็นยังไง คือผมว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถ้าเรามาดูจากนักเตะนะครับโคแมนอลันดูคูเล่โฮเกตไมโคเลนโกพิกฟอร์ดพวกนี้ เป็นนักเตะที่ตัวไม่ได้ใหญ่เพราะงั้นผมว่าลูกกลางอากาศเกมนี้พอลุ้นได้หมดนะครับลูก set piece ลูก cross อะไรพวกนี้ลุ้นได้หมดเลยไอ้พวกตัวใหญ่ๆนี่น่าจะพอโมงได้ แล้วก็ Newcastle เนี่ยมีใครที่พอแบบเล่นลูกกลางอากาศดีๆบ้าง โจลิงตันคริสวูดฟราบินชาแดนเบิร์นถูกไหม แต่ว่าประเด็นก็คือตัว cross นะครับ ตัวเปิดตัว cross เนี่ยอาจจะต้องรอดูนะว่าใครจะเป็นคนทำหน้าที่นี้ กีมาเลสหรือเปล่าหรือว่าเป็นแมตต์ทาร์เก็ต หรือว่าจะเป็นแรนเฟเซอร์นะครับ แต่ว่าตามนี้เขาไม่ได้บอกว่าเฟเซอร์เจ็บนะ เกมนี้ผมขอเลือกเต็งหนึ่งในการทำสกอร์นะเป็นคริสวูดนะครับ คือนักเตะก็ทำประตูมาแล้ว แล้วก็ได้จากลูกโหม่ง แล้วก็พิกฟอร์ดนี่ก็ตัวเล็กนะครับผมว่าน่าจะไม่ได้เก่งลูกกลางอากาศเท่าไหร่ ไมโคเลนโกโฮเกต โคแมนพวกนี้ก็ไม่ได้ตัวใหญ่ มีแค่ไมเคิลคีนนะครับที่ต้องดูแลคริสวูดให้ดี และถ้าดูแลคริสวูดอย่างดีแล้วแดนเบิร์นฟาบินชา โจลิงตันพวกนี้ ก็น่าจะพอจะลุ้นโหม่งจากลูก set piece ได้ อ่ะเกมนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะผมว่าคริสวูดเต็ง1เต็ง2ผมขอเลือกเป็น แดนเบิร์นนะครับ เกมนี้ก็ต้องมารอดูแหละว่า Newcastle จะ สามารถบุกเอาชนะเอเวอร์ตันได้หรือเปล่า อ่ะในมุม NewsToon นะผมมองว่า น่าจะชนะได้ แต่ก็น่าจะไม่ชนะแบบ สกอร์ขาดนะครับผมว่าถ้าไม่เสมอก็น่าจะชนะได้นะแบบเฉือนๆผมทายว่า 1-0 นะผมขอทายว่าคริสวูดกับแดนเบิร์นสักคนหนึ่งอ่ะ น่าจะหม่งทำประตูชัย แล้วก็ต้องมาวัดกึ่นและว่าเอ็ดดี้ฮาวกับแลมพาร์ดเนี่ย พอมีขุมกำลังสูสีกันเนี่ย ใครจะ เด็ดกว่ากันนะครับ แล้วก็เห็นหลายๆคนบอกว่าโอ้โหฟานเดอร์บีก ไม่ย้ายมา Newcastle นะครับคือจิตใจแบบไม่ค่อยโอเคอ่ะ คือ ไม่อยากลำบากอะไรพวกนี้ ส่วนเดเล่อาลี่นี่ก็มีข่าวกับ Newcastle นะ สรุปก็ไม่ได้มานะครับก็ไปเอเวอร์ตันทั้งคู่ เพราะงั้นก็ต้องมารอดูฟอร์มทั้งคู่นะว่าจะ ทำอะไรให้ Newcastle รู้สึกลำบากใจได้หรือเปล่า ส่วนตัวผมมองว่าอย่าเลยนะครับเอาไว้เกมหน้าค่อย top form เกมนี้ก็เล่นแบบธรรมดาธรรมดาไป โอเคนะฮะก็จบแล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะฮะ ใครชอบข่าว Newcastle รวมถึงพรีวิวก่อนเกม กับ NewsToon นะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับ